สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ เพื่อนๆสมาชิกครับวันนี้เรานำเสนอรถคันนี้แล้วกันนะครับ รถยนต์ครอบครัว 7 ที่นั่ง ยอดนิยมอันดับหนึ่งเลยนะครับ Ford Everest 2.2 ปี 2017 ครับ คันนี้ที่นำเสนอเพราะอะไรครับ เพราะเป็นรถมือเดียว และที่สำคัญราคาถูกที่สุดในตลาดแล้วครับ 659,000 บาทเพื่อนๆ โอ้โหครับ ลดราคา ล้านกว่าครับเพื่อนๆ วันนี้เดินทางมาถึงราคานี้ได้ยังไงไม่น่าเชื่อครับ รถมือเดียวสภาพสวยๆครับ ไมล์แท้ครับ ได้สีขาวยอดนิยมด้วยนะครับ อุปกรณ์ครบครันออปชั่นล้นๆ เบาะภายในเป็นสีดำครับ สวยๆ ลงตัวเลยนะครับ ใครที่ตามหาอยู่รถยนต์ครอบครัว 7 ที่นั่งเนี่ย คันนี้ตอบโจทย์นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเพื่อนๆ ตามเครดิตลูกค้าเลยนะ เครดิตดีก็ฟรีดาวน์นะครับผม ส่วนซื้อสดราคานี้ต้องรีบครับ ย้ำต้องรีบนะครับ แอดมินเองลงในช่องเนี่ย ส่วนใหญ่ที่เห็นมานะครับ ก็อยู่ประมาณสัก 600,000 ปลายครับเพื่อนๆ แต่นาทีนี้ปลายปีครับ รถทุกคันตัดราคากันหมดเลยทำให้ ผู้บริโภคเนี่ยได้ประโยชน์ในการได้ซื้อรถที่ถูกลงครับ ส่วนใครที่รอปีหน้าราคาก็จะอัปเกรดขึ้นอยู่แล้วครับ เพราะว่ามันขึ้นตามปีครับ ส่วนรถที่ราคาลดลงเพราะว่าต้องรีบปล่อยรถออกภายในปีนี้ครับ ใครสนใจรถอยู่กาญจนาภิเษกครับ วิดีโอคอลได้นะครับ ส่งคลิปได้นะครับ นัดหมายได้นะครับผม ใครๆก็ออกได้ต่างจังหวัดวิ่งเซ็นได้ทุกจังหวัด ส่งมอบรถทุกจังหวัดได้เลย สนใจคันนี้ 088 584 5375 นะครับ ย้ำนะครับ รถตรงปกครับ รถสวยจริงๆ ประวัติดีมากๆครับ การันตีคุณภาพได้รับรถแท้1,000,000%ครับ